วันนี้เหมือนฝนจะตกเลยนะ
ตกชัวร์
เห็นไหม
เขาให้อะไร
เห็นไหม
<coughs> มองเห็นแล้ว38หรือ30นี่แหละ
เอา เห็นตัวไหน3830
เอาก็เลข8กับเลข0มันคล้ายๆกันเนาะ
เจ๊จุดวะนี่
โอ้โหซื้อยก
เดี๋ยวเราจะทำธูป
กระอับเลยเหรอลูก
เสี่ยงโชค หยิบมาแค่อันเดียว
เดี๋ยวหยิบเอเฮงเฮงนะเจ้าแม่สนใจหยิบไอเฮงเฮงขึ้นมาด้วยนะ3 ตัวตรง ไม่ขอเยอะดอก ขอแค่3 ตัวเอง
วันนี้เรามาขอหวยที่เดิมที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียน
ลมมันแรงว่ะ
งวดนี้จะได้ตัวไหนเดี๋ยวเรา มาเสี่ยงทายกับธูปเสี่ยงโชค ว่าเราจะได้ตัวไหนเด็ดๆเราจะขอพรเจ้าแม่ เจ้าแม่นี่ก็อายุหลายร้อยปีแล้วนะ อยู่ที่บ้านตะเคียน คุ้มหนองตะเคียน นี่คือหนองตะเคียนเป็นหนองเก่าโบราณ ต้นตะเคียนนี่เขาเอาขึ้นจากน้ำนี่แหละสระน้ำอายุหลายร้อยปี เดี๋ยวรอนะว่าจะได้ตัวไหน 3 ตัว เดี๋ยวเรามารอลุ้นธูปเสี่ยงโชคกัน ว่าจะได้3ตัวตรงได้ตัวไหน เลขตัวแรกออกมาแล้วคือ1นะ เลข1เดี๋ยวรออีก2ตัว ตัวที่2ออกมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าอะไรน่าจะ3ไม่3ก็2อะ3จริงๆด้วย13ออกมา2ตัวแล้ว13เดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งว่าจะออกตัวไหน13แล้วนะคะ13แล้ว เดี๋ยวเรามารอลุ้นธูปเสี่ยงโชคที่เราบูชามา ตัวที่3ออกมาแล้วน่าจะเป็น7น่าจะเป็น137นะ เลขหวยเสี่ยงทายธูปเจ้าแม่ตะเคียนทอง อายุ100ปีงวดวันที่1ธันวา2563น่าจะออก137ธูปเสี่ยงทายอยู่ที่137นะ น่าจะเป็นเลข7 137จ้าลองไปเสี่ยงทายดูกันนะเพื่อนๆลองไปเสี่ยงโชคดูเผื่อเป็นแนวทาง ขอให้โชคดีทุกๆคน